แหนมเนืองครับ มื้อนี้กินผู้เดียวครับเลิกงานครับก็จะเลิกงานนี่นะครับ เพิ่นโอ้เพิ่น ต้องใช้พักกันกินเถอะกินบ่ถือก็อย่าว่ากันนะครับ เอาพ่อมวลมวลพ่อห้อยแซ่ผมใส่แล้วครับคำตาสีครับพี่น้อง อุ้ยคำนี้ตาสีครับพี่น้อง อือหือ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายซุมผู้สุคนครับวันนี้พบกับผมครับบ่าวบอยพาแดก วันนี้มี แหนมเนืองนะครับมาฝาก แหนมเนืองครับ มื้อนี้กินผู้เดียวครับเลิกงานครับก็จะเลิกงาน ดึกเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนเพิ่งเลิกงานครับ น้ำจิ้มแซ่บๆครับแหนมเนืองครับพี่น้อง ขอโทษพี่น้องป้องปายทุกคนครับที่หายไปโดนนะครับพี่น้อง วันนี้บ่าวเอิร์ธกับบ่าวจ่าเพิ่นบ่ได้กินน้ำครับพอดีบ่าวบอยกินอยู่ห้อง เขาจะเลิกงานเพิ่นอยู่ เลิกงานกันไปไผไปมันครับ มาครับ <coughs> มื้อนี้ ผักครับเป็นสุดเซตของเพิ่นครับ ครับ มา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  ครับ ผมบอกหลายยายห่างพี่น้องเลยครับ กินครับเลย นี่คือแผ่นปอเปี๊ยะหรือเปล่าผมก็บ่ฮู้คือกันเด้อพี่น้องผมก็ กินดูอยู่แต่บ่ฮู้จักชื่อดอก เขาเจ้าว่าเอาแช่แผ่นไปแช่น้ำไว้ก่อน บ่าวบอยก็สิแช่หลายเนาะโอ้จุ บ่าวบอยก็สิแช่หลายแผ่นอยู่ครับพี่น้อง มาเบิ่งมันสิแซ่บบ่ หายไปโดนครับพี่น้องบ่แม่นหยังดอก เจ็บท้องกินหยังก็บ่ได้กินเผ็ดก็บ่ได้หมอบ่ให้กินเผ็ด <laughs> ก็เขาแต่กลับมาล่ะครับพี่น้องมื้อนี้ ก็สิมากิน ให้หายคิดถึงครับพี่น้องแช่ไปก่อนน้ำมีแผ่นมันมี ตัวแหนมเนืองมีผักมันก็สิมี บักกล้วยครับ บักแตง กระเทียมครับ ผักก็มีผักกาดหอม ผักหยังผัก ผักหยังฮึพี่น้องผักแพรวเด้เนาะในบ้านเราเอิ้นผักแพรวครับผักแพรวผักไผ่นี่แหละเขาเจ้าเอิ้น โหระพาครับ สะระแหน่เอ้า เป็นก็สิได้ละมั้งสิแผ่น ให้มันแซ่มันตื่นกันพี่น้องครับ น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มเพิ่นทาง บ่ได้เฮ็ดเองครับอันนี้ซื้อ บ่าวบอยคิดอยากก็เลยซื้อมากินพี่น้อง เจ็บท้องเจ็บไส้เขาจะเซาก็เลยมากินให้เบิ่งครับ นี่ ขออนุญาตใส่มือแล้วครับ เพิ่นโอ้เพิ่น ต้องใช้ผักกันกินถือกินบ่ถือก็อย่าว่ากันนะครับ เอาพอม่วนๆพอฮ้อแซวครับ อืม ต้นฉบับบ่าวบอยก็ ผักห่วงครับ ผักห่วงผักใส่ ม่วงมีบักม่วงนำครับ ใส่แหนมเนืองไว้สองอัน อืม ตักซอสมันใส่ไป ซอสใส่พี่น้องปึ๊บ ปุ่มใส่แล้วครับคำตาสีครับพี่น้อง อุ้ยคำใหญ่ๆตาสีครับพี่น้อง อืมอืม อืม แซ่บคักขนาดครับ อืมไปแล้วครับพี่น้อง ในรอบสาห้อง ครับใส่มือขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง แต่เขาจะกินยังได้ผมก็เฮ็ดไปทั่วไปเดียว โปะเทิงใบพักเพิ่น ใส่ครับ อืมบักกล้วยงวงใส่น้ำจักหน่อยครับ ตามสูตรเพิ่น ใส่แหนมเนืองครับบัดนี้ สอดใส่อีกคำครับ เยิ้มๆ อย่าไปรอสากครับปุ่มเขาครับ ตุ้มเขาดีๆทางตรงไม่ต้อง ทางตรงบ่ต้องอ้อมครับ อืม อืม เพื่อครับ แล้วมื้อหน้าคือ ซื้อไปสู่บ่าวเอิญกับบ่าวจ่ากินครับเพิ่นบ่ทันเคยกินเพิ่นว่า อืม บ้านพี่น้องเอิ้นผักหยังก็ คุณเลิศ <laughs> ผักอีเลิศ อืมปุ่มใส่พี่น้องเอ้ยผัก ใส่อีกคือเก่าครับใส่กระเทียม พริกบ่าวบอยยังกินหลายบ่ได้ใส่หน่อยเดียวพอ อืม บักแตงครับ สวัสดีเยี่ยมๆครับพี่น้อง คือเก่าครับใส่ครับอืม ใส่สักครู่ครับ อืม เป็นคำพอดีนะครับเข้าปาก อืม อืม แล้วเนี่ยไอ้คนละภาค อืม อืม บ่ทันครับ แซ่บไปด้วย แซ่บหลายๆไปครับ แซ่บหลุดหลายๆไป แซ่บกินผู้เดียวครับมื้อนี้แซ่บคือเก่า ใบบ่ทันกินผักเอาครับ ลองใส่แต่ผักเบิ่งพี่น้องมันสิเข้าแก็บบ่ ส่วนส่วนสองครับ ใบชะพู คือเก่าครับใส่ครับอยากใส่หยังใส่โลดใส่ไป เตรียมจักสองกีบพี่น้อง กินสิเจ็บท้องอีกบ่เจ็บท้องอีกก็สิได้ไปหาหมออีกนะครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งครับพอได้หากินฮอดกัน เดี๋ยวสิหลงสิลืมกัน ใส่นี่จักสองชิ้นอืม ลอยลำเป็นเรือเลยครับ อืม ครับพี่น้อง อยากอยากอ้อมครับ แซ่บครับ อืม ปรุงผักใส่พี่น้อง อืม หาเบิ่งเศร้าเบิ่งเอาผักอยู่ใส่ ไอ้สะระแหน่ครับ อืม หอม อืม ได้แล้วก็ขึ้นมาเลยครับตอน แป้ง บ้านผมก็เอิ้น แป้งอิหยังเกาะ ข้าวโป่งแหล้ว <laughs> แซ่บพี่น้อง อืม กินทุลักทุเลแหน่เด้อครับบ่เคย บ่ได้แม่น คนเวียดนาม เพราะว่าเป็นอาหารเวียดนามเลยพี่น้องนี่ แต่ แหนมเนืองว่าเพิ่นว่า เมี่ยงแล้วเนาะบ้านเราเอิ้นเมี่ยงแล้ว ใส่อีกครับพี่น้องเต็มเต็มคำ อืม คำใหญ่ๆ อืม อืม ก็เนี่ยครับ อืม ปุ้มใส่เลยครับ ปุ้มใส่ปากครับ อาชญากรรมลั่นครับดังโกโกโก อืม เอาพี่น้อง ใบชะพูน้ำมันอืมพึ่งสองหน่อยอืมอืม ใส่ครับปั๊บ บักแตง เครื่องใส่หลายๆเพิ่นว่าทางนี้มันเขาเจ้าต้องใส่เครื่อง พริกก็ใส่หลายครับกินเผ็ดนำบ่ได้มันสิบ่แซ่บ อืม เมี่ยงมันเข้ากัน ผัก เขาปึ๊บว่ามันห่อหมกอืม เขาทางตรงเลยครับ อืม ทบใส่กันแล้วครับ แป้งมันใส่น้ำ อืมแป้งกับข้าวแป้ง คือเพิ่นออกครับแป้ง นี่ก็เป็นแนวมักอีกอย่างหนึ่งของบ่าวบอยเด้อพี่น้อง ครับ ใส่บักกล้วย ม่วงตามนี้ก็มีบักเฟี้ยงนะครับสงสัยบักเฟี้ยงบ่มีเมืองหน้านี่เนาะ พี่น้อง ใส่น้ำจิ้มซ้ำๆครับพี่น้องอื้อหือ ห่อครับอันนี้ ทางตรงไม่ต้องอ้อม อื้อหือ อื้อหือ คุณภาพ อืม อืม เผ็ดได้บันกินบางทีเข้าไป อืมใส่อีกครับนี่ ปื้อใส่เลยพี่น้อง ปั๊บ บักกล้วย บักแตง กระเทียม บักม่วงจักหน่อย หาดซอสมันบัดหาดน้ำจิ้มมันพี่น้อง ใส่หลายๆใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยวันเพิ่นว่า เต็มเต็มอู้ยขาดเต็มเต็มครับ อืม คำตาคือครับเจ็บ ต้องกินต้องงก อืม ผักแพรว อืม อืมไก่ อืม นี่ ใบสะพู ใบสะพูว่าภาษากลางเพิ่นใบสะพู บ้านเฮาพระอีเลิศ หรือเรียกศัพท์เพราะๆว่าคุณเลิศ ครับพี่น้อง กินคนเบิ่งหิวแล้วเนาะบัดนี้พี่น้อง อืม ใส่เครื่องคือเก่าครับสูตรเก่าเลย เทียมใส่เฮา พริกใส่จักหน่วย อืมปั๊บ อืม เป็นลำเรือครับ อืม อืมอืมอืม กินแต่ผักหลายมันขี้ออกคือแมงบงพี่น้อง กินหลายๆรสผัก แนวมันสิได้ขี้ออกคือแมงบง ใส่ครับอืม จะค่ำหรือบุญกินมั้ยนี่ อืม ครับพี่น้อง รอบนี้บ่ต้องใส่ ลองใส่แป้งมันบ่ บ่มักแป้ง ใส่แต่เครื่อง กับผัก เลย หาดซอสมันลงไปครับ หาดน้ำจิ้มลงไป รวบ อืม ใส่เต็มๆครับ ทางตรงไม่ต้องอ้อม
Oh no!
อื้อหื อ อืมครับ ยังกิน ครับพี่น้อง กินผู้เดียวครับม่วน กินหอยเบ้าจ๋าครับเบ้าเอิดอยู่ เป็นจังไดเนาะครับ เฮียนบ่ได้ไกลกันพี่น้อง ผมมาอีกทางเพิ่นอีกทางนึง เอาอะไรใส่มั้ง นี่เนาะ โหระพาใส่เลยบนทนมันว่า โหระพาใส่ครับพี่น้อง น้ำซอสหาลงไป ตุ่มครับตุ่มพักไว้ ตุ่มดีๆทางตรงไม่ต้องงอ อืม อืม คนเข้าปากเข้าให้อะแซ่บเดี๋ยว อืม พักไม่ได้แล้วแซ่บพี่น้องเอ้ย แล้วไง เบิดแท้ครับพี่น้องอืม แซ่บ ปั๊บ ใส่เครื่องครับมันรอบนี้ใส่แป้งมานำครับ เทียม พริกจักสองหน่วย เดี๋ยวมันจะแสบท้องกับความนะ บักกล้วยกับบักแตงลงไป สอดใส่ครับอืมห้าลงไป ปิดทางสอดกันครับ อืม อืม แหนมเนืองก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาแบบนี้ ชุดหนึ่งซื้อมา ร้อยหกสิบบาทครับพี่น้อง เหลือหลายอยู่เด้ นะครับ ใส่ เครื่องลงไป ปั๊บ ลองมาห่อสองชั้นเบิ่งครับพี่น้อง ใส่ทั้งใบชะพูใส่ทั้งผักกาดหอม เบิ่งนี้เพิ่นสิเข้ากันบ่ ผักเน้นๆครับรอน ครับ อืมคำไง อืม อืม ผักเบิดข้าวชิ้นพี่น้องเลย โอ้โหโอ้โห ทำไปเล่นไป เฮ็ดไปเล่นไปพี่น้องเบิดได้หนูกินผู้เดียว หรือข่อยหิวข้าวบุญ แซ่บแป้งนะครับพี่น้อง อีกจะครับมา ต้องแป้งไว้เทิงๆนะครับพี่น้องเทิงผักมันก็สิบ่ลื่นเพราะฉะนั้นมันมื่นเลยครับ นี่ ใส่ครับ ใส่ครับ ตักใส่ครับ ครับ เป็นเลยครับเป็นคำ เอา สมุนไพร ผักเป็นยาครับพี่น้อง ครับ อืม นี่แหละบักม่วง เทียม อันนี้ไว้ปรุงแทน ยังอีกวะ ทรัพยากรมันหน่อยแล้วครับ ใส่หมูแป้ง ซอสใส่ อืม ผักแพรว อืม อืม เอาอีกคำเด้อพี่น้องบัดนี้สิโซ่คำนี้ไง อื้อหือ วางกลางปีกเลยครับพี่น้องสองสั้นนะครับสองทบ อื้อหือใส่คำไง แหนมเนืองใส่ บักม่วงใส่ พริกใส่ เทียมใส่ แป้งใส่ ผักก็กินครับ หากกันพี่น้อง อืม โอ้โหคำนี้ครับคำตาสี พี่น้อง คำตาสีว่า ครับ ทางตรงไม่ต้องอ้อมครับ มาให้ กินบ่เบิดพี่น้อง บ่าวจ่ากับเพิ่นบ่อยู่ บ่าวเอ้ยเพิ่นก็บ่อยู่ครับ ของมากินอยู่เรือนผู้เดียว น้องเพิ่นบ่อยู่กัน เอา อ่า พ้อกันพี่น้องอิ่มแล้ว ครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่าวบอยนำนะครับบ่าวบอยพาแดกช่องเล็กน้อยฝากเป็นกำลังใจให้นะพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ มีหยังแนวแซ่บๆมีหยังแนวดีๆเดี๋ยวบ่าวบอยสิ อ่า เฮ็ดแหน่ ซื้อกินแหน่ กินให้เบิ่งแหน่ เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอ ลาพ่อแม่พี่น้องไปส่ำนี้ก่อน กราบขอบคุณที่รับชมและรับ ฟังและติดตามผมนะครับถ้ามีคำเว้าคำจาใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับหรือว่ากินซกมกซกมากใส่เบิ่งให้เบิ่งพี่น้องก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ก็ อย่าลืมครับย้ำอีกเทื่อเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมครับ ทุกการแจ้งเตือนนะครับ บ่มีหยัง ไว้เว้าไว้ส่ำนี้นะครับมีหยังเดี๋ยวก็สิกินให้เบิ่งใหม่ขอกราบไว้สวัสดีครับ